<laughs> ส่งเพื่อนมันตีเองเอ้าเหี้ย ขู่ไป แต่นี่กูคน
แค่คิดไปหน่อยกูจะได้เกิด
บอกกูทำไมกูเป็นกะโหลกแดงก่อนมึงอย่างเงี้ย
ช่วยด้วย
เราจะเห็นมึงไม่เห็นศพกูเหรออยู่นั่นนะ เจอเหี้ยอะไร <laughs> นอนอยู่ไอ้สัส
ว้า วดิโยกเลยมือกูแบบนี่ด้วยโอ้มันตีแบ็คตีดีดิ
ย่อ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 
ตีดีดิติดโดนฆ่าแล้วไม่เป็นไรอะดึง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 ทีแบ็คใส่กู
<laughs>
Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante.